พิธีกรพูดไว้ข้างต้นนะคะ นอกจากคุณอาวินัยแล้วเมย์นะคะอ้อลืมขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องเมย์นะคะโฉมวิไลโยฮันเนาะนะคะ ก็ หลายคน จะถามหนูไม่ได้เป็นพี่น้องหนูไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนู ไม่ได้เป็นนักมวยนะคะหนูเป็นนักร้องนะคะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวมอบเวทีให้กับนักร้องท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมก่อนอื่นขอแนะนำตัวอีกสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งมานะฮะผมชื่อ F นะครับหรือหลายๆคนถ้าเกิดเป็นแฟนคลับรายการ The Golden Song วันนี้เพลงเพราะนะครับก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างนะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มา ร้องเพลงให้ทุกท่านฟังกันนะฮะเมื่อช่วง2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมก็มาร้องในนามของวงกรมศิลป์นะฮะแล้วก็ตอนนี้มาร้องในนามของวง BSO นะฮะแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ผมร้องแบบจัดเต็มมากเตรียมมาเกือบ10 เพลงนะฮะ ร้องไปเมื่อตอน2 ชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ตอนนี้อีก5 เพลงนะครับฟังกันจนเบื่อแน่นอนนะครับ ก็ไม่เบื่อนะฮะ ไหนขอเสียงคนไม่เบื่อได้ไหมครับ โอ้โห อุ้ยอ้าว อ้าว ขอโทษครับ เขินเลยนะครับโอเคฮะ ครับผมเพลงแรกนะครับก็เป็นเพลงที่ ผมเชื่อว่าแค่ intro ขึ้นเนี่ยทุกคนก็ชอบแล้วนะครับเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆนะฮะยังไม่บอกว่าเพลงอะไรเรามาฟังกันเลยแล้วกันนะครับผม เริ่มเลยฮะ
คิดดูให้ดี คิดดีๆอีกที รักที่เราเคยมีแค่เพียงเมื่อวาน วาดวิมานในฝัน รักเราคงผูกพัน เริ่มคิดกันเมื่อวันที่เราแรกเจอ จากวันนั้นวันที่เธอเคยบอกรักฉัน ช่างเสกสรรป้อนคำหวานให้ฉันพร่ำเพ้อ มาวันนี้เธอหายไป ทิ้งฉันให้ฝันใฝ่ละเมอ เฝ้าคอยเธอเธอหนอเธอไม่เจอแม้เงา ขอวิงวอนขอพรพระทุกๆองค์ ช่วยจงดลฉันพ้นรักเขาเศร้าสวง รักครั้งก่อนจบแล้วเหลือเพียงซากรักลวงรักที่ห่วงหวนกลายเป็นเพียงครั้งก่อน ไว้ฟังกันก่อนนอนนิยายรักขาดตอนฉันก็เพียงแค่วอนให้เธอต่อเติม คิดดูให้ดี คิดดีๆอีกที รักที่เราเคยมีแค่เพียงเมื่อวาน จากวันนั้นวันที่เธอเคยบอกรักฉัน ช่างเสกสรรป้อนความหวานให้ฉันพร่ำเพ้อมาวันนี้เธอหายไป ทิ้งฉันให้ฝันใฝ่ละเมอ เฝ้าคอยเธอเธอหนอเธอไม่เจอแม้เงา ขอวิงวอนขอพรพระทุกๆองค์ ช่วยจงดลฉันพ้นรักเขาเศร้าสวงรักครั้งก่อนจบแล้วเหลือเพียงซากรักลวงรักที่ห่วงหวนกลายเป็นเพียงครั้งก่อน ไว้ฟังกันก่อนนอนนิยายรักขาดตอนฉันก็เพียงแค่วอนให้เธอต่อเติม คิดดูให้ดี คิดดีๆอีกที รักที่เราเคยมีแค่เพียงเมื่อวาน
ขอบคุณครับ ไหนใครชอบเพลงเมื่อกี้บ้างนะครับผมขอเสียงให้ได้ไหมครับ ขอบคุณครับโอ้ ผมก็ชอบเหมือนกันนะก็เลยเลือกมาร้องในวันนี้นะครับ